สวัสดีครับ วันนี้ พามาเที่ยวสวนส้มนะครับสวนส้มนะครับ เป็นส้ม ดูเอาแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช้สารเคมีนะครับ นี่ครับ อยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยนะครับผม โอ้โหดู <laughs> ดกมากนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ โอ้โห เกษตรอินทรีย์นะครับ คือเกษตรบินได้ฮะ อ่ะขโมย
อ่าฮะ
นี่นะครับโอ้ดกจริงๆครับต้นนี้ นี่ครับ จานปิง
ครับ
โอ้ย นี่ก็ส้มนะครับ
ต้มครับ
<laughs>
ทำสาวทำสาว
ต้นนี้ไม่เปรี้ยวนะ
ต้นนี้ไม่เปรี้ยว เอาแล้วทำไมไม่กินลูกทำไมไปกินต้นนะฮะ ก็บอกว่าต้นนี้ไม่เปรี้ยว
หมายถึงต้นนี้ลูกมันหวาน
อ๋ออันนี้ส้มอะไรครับเนี่ย
ส้มเขียวเหลืองเอ้ยไม่ใช่เขียวหวาน
เขียวหวาน ที่กินกับขนมจีน
ไม่ใช่ค่ะ
นี่ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของนะครับเจ้าของบ้านแจ่มจ้าโฮมสเตย์นะครับ
แต่ไม่ใช่เจ้าของสวนนะ
แต่ไม่ใช่เจ้าของสวนนะครับ เจ้าของสวนอีกท่านหนึ่งนะครับก็ นะครับ กนกพร แอนบุญ ฟาร์มสเตย์นะครับอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับจังหวัด สุโขทัย นี่นะครับ โหดกนะครับที่จริงผมเพิ่งเคยมาสัมผัสกับ ต้นส้มเขียวหวานนะครับ อันนี้เด็กจรจัดนะฮะ
เฮ้ย
นี่นะครับผม ว้าวว้าว นี่ ไม่ใช้สารเคมี อะไรนะหวานไหม ได้อยู่เนาะ ชิมให้ดูชิมให้ดู แกะเปลือกออกมาเป็นไงครับ
ยอดเลยครับส้มปลอดสาร ต้องลองต้องลอง
ให้จานเบลนะครับลอง
ตายเนี่ยช่วงที่ว่ามันแล้ง
ฟ้า ซิมเบิงซิมเบิง
อืมสุดยอดครับ
อร่อยนะ
สุดยอด
เต็มคาราเบลฮะ
สุดยอด เออ
ลอง
พอกินได้
กำลังดีฮะ
มันไม่เหมือนส้มที่ว่า เร่งยานะไม่เหมือนกัน
มันจะฉ่ำ
ปลอดสารอะไรแบบนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ
ส้มโอนะคะ เพราะว่าถ้ามันไม่เป็นวงกลมมันจะเป็นส้มลี
ไม่ได้มีไกลปะ โอ้โห
เบอร์ 5
เบอร์ 5ฮะ ไม่ใช่ไข่ฮะ มันเหมือนมะนาวเลยเนาะ ยิ่ง เนี่ยเหมือนมะนาวมากเลยฮะ แต่มันคือส้มเขียวหวาน แต่ต้นนี้เก็บได้แล้วนะครับ ต้นนี้ กำลังอร่อยฮะ
ส้มโจย
ขโมยนะฮะขโมย
อืม
นี่นะครับ
ได้คำแล้ว
โอ้โหนี่ลูกนี้นะครับ สวยงาม นี่ขนาดไม่ค่อยได้ดูแลนะครับเนี่ย ดกมาก
ส้ม
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บส้มก่อนแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ Subscribe กันเข้ามานะครับ
สะพ้ายเหรอ
ครับ เด็กมันกวนเท้าฮะ <laughs> โอเคครับขอบคุณทุกๆการติดตามครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ